กูรถไปซื่อนี่ครับ หมุนแต่ข้างเดียว แค่ข้างนี้
บรรยากาศในตอนนี้ครับพี่น้อง ทีมงานโนนธาตุการเกษตร งานเข้าเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ แล้วครับ รถบรรทุกมัน รถหกล้อบรรทุกมันมื้อนี้เกิดอุบัติเหตุ ล้อหลุดออก แค่ล้อหลุดซื่อๆ เนาะ เพลาหลุด เลยไปต่อบ่ได้ครับ จำเป็นต้องขนมันลงไปใส่คันอื่น โดยการเอารถไถเนี่ยครับ คูโบต้านี่ละ มาตัก ค่อยถอยออก ค่อยเอาไปใส่อีกคันหนึ่ง เทิงฝนตกเทิงเละครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศเย็นสบายอยู่ แต่ว่าเละ ตอนนี้ก็ถอยมันครับ ขนมันไปใส่อีกรถคันหนึ่งเนาะ สองคันนะครับ รถไอ้สลีใหญ่ รถพ่วงคูโบต้าคันใหญ่ นี่แหละครับบรรยากาศชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขุดมัน ถือว่างานเข้าครับ โดนๆ ครับ กว่าสิเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็บ่ค่อยเป็นดอก มื้อนี้ก็คือว่าล่ะครับ มันเป็นอุบัติเหตุ
เบิดแฮงแล้วเลย
ฮะ
เบิดแฮงแล้วเลย
เอาใกล้แล้ว ใกล้แล้ว กายเครื่องแล้วล่ะ
เมาแล้วบัดนี้
ได้ถอยไปใส่สลีสองคันเลยครับ คันแรกเต็มแล้วนะครับ ทางโน้นล่ะพี่น้องคุณ กำลังจะเคลื่อนออกไป เอาอีกคันหนึ่งมารอใส่ เละเลย ล้อมเละเลยมื้อนี้เฮา รับเละ เงินเต็มเป๋าเลย เอาพลังหนุ่ม พลังหนุ่มจัดไป ผู้ใดบ่มีเมียจัดไป จัดไป
รับเละ รับเละ เละตุ้มเป๊ะ
จัดเต็มที่เลย
มากันมาเลยแก มันมีส่วนมาบ่ได้ มันคานั่น มันเลยพลิกมาได้แต่หมดกำลังแล้ว
เออ แยงไฟไหม้คนเขาเฮ็ดงาน แยงไปทางใดหัวหน้า เออ จั่งซั่นได้แหม เออ คนเขาเฮ็ดงานอยู่เพีย แยงให้เขาเนี่ย เออ จั่งซี้นะแม่เนาะ
แยงโคมปลาโคมดง
แยงมาก็แยงใส่ตาเขาได้มาทีนี้
เดี๋ยวส่งไปวัดเบิ่ง วัดสิแต่งตัวออกมาเลยเด้เนี่ย โอ้ ไปซอยทีมงานก่อนสิว่าเราเด่นน่ะ เอา ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับพี่น้อง ยังไงก็ขอกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ มากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม
แล่นหันขนาดหาวดองๆ เกี้ยนดงๆ แบบว่ามันครบไปเฉียบบัด มันได้ไป